สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาใช้เหยื่อ ตัวนี้ครับผม โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมงูกัด ก็กราบสวัสดีนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมีเหยื่อมาลองใช้นะครับผมนี่ green paddy นะครับผม แม่ สวยเลยครับ ไม่รู้ว่าผลงานจะได้ตัวหรือเปล่าครับเดี๋ยวลองมาดู ชิ้นงานครับเพิ่งใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เพื่อนเก่งบอกเห็นมันสวยดีนะครับ ก็เลยจัดมาเลยให้ลองใช้ก่อนเลยครับ นี่ครับผม เก็บกล่อง นี่ครับผม สวยงามนะครับ สีสันสวยงาม ใบหลิวไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับผม นะ มาดูเนื้อยางนะครับเนื้อยางก็โอ้โหนิ่มมากเลยครับผม โอ้ยอย่างนี้วัดปลาติดแน่เลยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกันทวะดีหรือเปล่านะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลองใช้ดูเลยครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดู action กันนะครับผมว่า action จะเป็นยังไงครับ นี่ครับผม สีสันสวยงามครับ ลอง action ดูกันครับ น้ำหนักดีครับผม โอ้ตีน้ำดังอยู่ครับ น่าจะออกเชิดนะครับ นี่ครับ เนื้อยาง นิ่มมากเลยครับ ดูแล้วจะวัดปลาติดดีนะครับผมนี่ ไปจะไปหาตีปลาช่อนไงครับผม ลองเดิน ไปดูข้างในเรื่อยๆครับ ก็จะมีตัวซ่อนอยู่นะครับ อุ๊ย ตกใจเลย ไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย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  ยังอยู่ครับแหม เห็นผมไปแล้วครับ ดูมัน กัดยังโหด โกรธใครมาเนี่ย มันเห็นผมแล้วก็แท้แต่มันก็ยังกัดนะฮะ ใครดูนะใครดูนะมันอยู่แถวนี้ มันก็ยังอยู่นะครับเนี่ย ปล่อยมาครับ ตัวไม่โตเท่าไหร่ฮะ หาตัวมีไซส์ครับ มุมแบบนี้มั้งครับอุ้ยกัดแล้วครับ ติดจ้าครับ น่าเสียดายอ่ะ ลงไหม ลงไหมครับ น่าเสียดายครับผม ลองดูมุมนู้นครับ อุ๊ยกัดแล้วครับผม โอ้ย หลุดเลยครับ โอ้ย เกือบไปครับผม เมื่อกี้มันจะมุดเข้าตอเลยครับ ลองใหม่ครับ เผื่อมีตัวซ่อนอีกครับ ลองมุมนี้มั้งครับ โดดข้ามมาเลยครับ เฮ้ย เก่ง ดีๆ
แต่ตัวนั้นตัวใหญ่นะอยู่
อยู่เฉย มันตามมาแล้ว ดูสายวิ่งดูสายวิ่ง เอาเงียบ ตัวน่าจะเล็กอะ เพื่อนเก่งบอกกดไม่ทันครับ โอ้โหปลาตายหมดเลยเนี่ย ใส่โดนยา
ประกวดยาลอยเกิน
หาตัวต่อไปครับ อุ้ย โอ้ อะไรวะน่ะ ตัวเดิมมันน่ะ ไม่รู้ว่าตัวเดิมหรือเปล่า
ไม่โดนอีกแล้ว
ลองข้างในครับเผื่อจะเจอตัวใหญ่ อันนี้มันตัวเล็กแน่ครับ เคาะตุ้ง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 เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย มันมีเหมือนมีอาการครับผมตรงนี้ ดูไม้นี่ครับ หายไปแล้ว ร้อนว่ะ ลอง หมูป่าครับตรงนั้นนะครับโอ้โห ม้วนหางใส่เลย เห็นไหม
ล็อกเข้าไม่ได้ไม่มีทางเข้าอ่ะ
จะตีตรงนี้ก่อน หมายสวยครับ ลองไหม อยู่ตรงนั้นแหละ คุบตรงไหนนะ เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยมันกระชากไปเลยอะ <laughs> กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย อู้ยิ่งใหญ่อะ อะไรเนี่ย อุ้ย อู้ มีแต่ไซส์อะ โอ้แล้วจะกัดอีกวะเนี่ยท่านผู้ชม มัน <laughs> ผมยังไม่ได้วัดเลย มันดึงผมไปแล้วอ่ะ อือหือ
โอ้ยเอาเลย
เฮ้ย อย่าหาตัวใหม่ครับ
อ๋อนี่เป็นช่องนี้ ปลามันไม่งับมือ
โอ้นั่นนะตัวใหญ่ ไอ้กะอยู่แล้ว
ดึงบ้วนไปเลยนะ
มาดูแล้วต้องหาไม้ใหม่
เดี๋ยวปิดคลิปแล้วนะทีนี้
ไป ก็เป็น อีกหมายนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮียแล้ว ไอ้เก่งงูกัด งูกัดของกู
ต้องไม่ปล่อยไปแล้ว
ก็จะว่าไงแล้วกูวัดก็ดึงดิ
งูอะไรกัดอ่ะ
ไม่รู้คว้ามับเลย ดูมันไม่ยอมปล่อย
โอ้นะ มันไม่กัดไม่โดนกัดไม่โดนไปแล้ว ยกขึ้นให้มันปล่อย
ฮะ โอ้ โหท่านผู้ชมงูกัด
เดี๋ยวมันกลืนเดี๋ยวมันกลืน มันกัดหัวเฉยๆนะมันไม่ได้กัดโดนเบ็ด
เฮ้ยอะไร ลากมาก่อนเฮ้ยลากมา โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว เสียเลิก กลับบ้านเถอะ
ไม่จะได้ตัวใหญ่ สมเขี้ยวแล้ว
กัดดีไม่ดีดูดิ งูยังกัดอ่ะ ไปว่าเสียเลิกเสียเลิกย้ายหมายครับผม วันนี้ก็เย็นแล้วครับผม ถือว่ากัดมันพอได้เลยครับผมกับ เกตอะไรวะ green paddy นะครับผมนี่ โอ้ กัดหลายตัวเลยครับแต่ยังวัดไม่อยู่นะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมต้องมาแก้มือใหม่นะครับผมกับเหยื่อตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมไปโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ